สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพKhounkump หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาผู้ไม่กลัวผีครับ คลิปนี้เราจะคุยถึงหนังฝรั่งเรื่องเดียวใน รอบสัปดาห์ที่เข้าฉายวันพฤหัสบดีที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ พ.ศ. 2563 เป็นงานสร้างจากออสเตรเลียครับ หนังผีสัปดาห์นี้มีเข้า 2 เรื่องก็คือหลวงพี่กับอีปอบเป็นผีตลก ส่วนเรื่องนี้เป็นผีลึกลับ อีก 2 เรื่อง Fate Stay Night เป็นหนังแฟนตาซี แอคชั่นญี่ปุ่น แล้วก็หนังแฟนตาซี Drama ของ อิตาลีพินอคคิโอนะครับ เรื่องนี้เป็นสไตล์ Drama horror mystery thriller ก็คือเป็น เรื่องราวของชีวิตที่เกี่ยวข้องกันระหว่างคน3รุ่น คุณยาย คุณแม่ แล้วก็คุณลูกนะครับ เป็นผู้หญิงล้วนๆ สาวๆๆเลยล่ะครับ ก็คุณยายอาศัยอยู่ในบ้านคนเดียว แล้วก็ลูกสาวไปทำงานที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนั่นแหละ ก็คือ ลูกสาวอยู่เข้าเมืองคุณยายอยู่บ้านนอก ลูกสาวกับหลานสาวก็อยู่ด้วยกัน แต่ว่าหลานสาวเนี่ยก็โตแล้วมีงานทำแล้ว ปัจจุบันทำงานเป็น sideline อะไรประมาณนี้นะครับ บาร์ทำงานบาร์โฮสหรืออะไรประมาณนี้ ก็ลูกสาวก็ค่อนข้างแก่น แต่ลูกสาวกับคุณยายเนี่ยรักกันมาก ตัวแม่กับคุณยายเองค่อนข้างห่างเหิน และบ้านนี้มันก็มีความลึกลับดำมืดซ่อนอยู่เนี่ยดำมืดเต็มไปหมดเลยนะครับ นอกจากเป็นสไตล์ Drama แล้วเรื่องนี้ยังเป็น horror คือเป็นหนังที่หลอน หลอนพอสมควรทีเดียว พี่โอเป็นพี่ราม อารยาผู้ไม่กลัวผี ก็ความหลอนกับความลึกลับนี้คละเคล้ากันนะครับ horror mystery thriller แถมด้วยความตื่นเต้น ปกติแล้วคนที่กลัวผีเนี่ย ก็จะกลัวผีทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเสียงตุ้ม หรือว่าจะเป็น มีอะไรแวบผ่าน หรือจะออกมาเป็นผีตัวตัวผีแต่งหน้าก็แล้วแต่จะตกใจกันหมด แต่สำหรับคนไม่กลัวผีอย่างพี่โอเนี่ย คนไม่กลัวผีมันจะกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นมากกว่า เพราะว่าถ้าเจอสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วเราก็ไม่รู้จะรับมือยังไง เรื่องนี้หลอนได้ใจจริงๆครับ เพราะว่า ไปจนเกินครึ่งเรื่องแล้วเราก็ยังมองไม่เห็นสิ่งที่อยากมองให้เห็น ว่าบรรยากาศมันหลอนมาก มันไม่ได้หลอนด้วยภาพอย่างเดียว คือบางทีเนี่ยหนังผีหรือหนังลึกลับ มันไม่จำเป็นจะต้องปรากฏตัวสิ่งที่ลึกลับมาก่อนหรอก มาปรากฏท้ายๆหรือไม่ปรากฏเลยตลอดทั้งเรื่องก็ได้ เรื่องนี้ก็เช่นกัน แต่เรื่องนี้ตอนท้ายมีนะครับ ก็ขอสปอยเลย เรื่องนี้ยังไงก็ต้องขอสปอยเพราะว่า ไม่งั้นพี่โอจะเล่าลำบาก ก็ แต่สปอยไปไม่รู้ว่าจะรู้เรื่องหรือเปล่านะ เรื่องนี้ทำให้คนตื่นเต้นน่ากลัวด้วยเสียง sound เสียง noise นะครับก็คือเสียงประกอบองค์ประกอบต่างๆที่เป็นเสียงจักจั่นเลไลเสียงลมเสียงตึงตังเสียงรอบข้างเนี่ยแล้วถ้าเราได้ดูในโรงดีๆนะลำโพงมันจะแยกซ้ายขวาหน้าหลัง มันจะรู้สึกเหมือนอยู่ในสถานการณ์มัน อึดอัดลึกลับ มันอะไรกันนักหนานะเดี๋ยวได้ยินเสียงจากตรงนั้นได้ยินเสียงจากตรงนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเสียงคนในโรงหรือเปล่าหรือจะเป็นเสียงจากลำโพง ก็ และดนตรีก็ค่อนข้างเนิบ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 ทำให้เรา มันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ตื่นเต้นบ้างบางทีก็โอ้โล่งใจบางทีก็เฮ้ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ครับ ทั้งที่ทั้งเรื่องมีตัวละครหลักแค่3ตัวเท่านั้นแต่ทำให้เรารู้สึกได้ถึงขนาดนี้ นักวิจารณ์ชอบมากนักวิจารณ์ให้เรื่องนี้ได้7กว่าเต็มร้อยนะครับโดยเฉลี่ย70กว่าเต็มร้อยส่วนประชาชนไม่ชอบประชาชนไม่ชอบหนังแนวนี้คนดูทั่วไปให้คะแนนแค่5กว่าเต็ม10เท่านั้นเองครับ ก็บางทีหรือหลายๆทีนั่นแหละนักวิจารณ์กับประชาชนก็เห็นไม่ตรงกัน คนดูก็บอกว่าโอ้ยเมื่อไหร่จะเห็นสักทีผีอยากดูผีโผล่อยากดูผีตุ้งแช่ มันก็ไม่ออกมาแต่นักวิจารณ์บอก อย่างนี้แหละมันน่าติดตามอยากค้นพบว่ามันคืออะไรนักหนาแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่านักวิจารณ์นั้นจะเป็นคนที่ดูหนังได้เก่งกว่าคนดูทั่วไปคือไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนที่ดูหนังดีหรือดูหนังสนุกกว่าคนทั่วไปนะครับนักวิจารณ์นะส่วนใหญ่ชอบดูหนังเครียดดูหนังแล้วคอยจับตรงนู้นจับตรงนี้เอามานำเสนอแต่คนดูเนี่ยดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อจะต้องการอินเข้าไปในเรื่องต้องการ ความตื่นเต้น หลายๆอย่างที่คนดูต้องการและคนดูก็จับไม่ได้จากเรื่องนี้แต่นักวิจารณ์จะได้ว่าโอ้ทำได้อย่างนั้นเลยทำได้อย่างนี้เลยพี่โอก็จะค่อยๆเล่าให้ฟัง เป็นเบื้องต้นนะครับเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยก็มีนายตำรวจของออสเตรเลียที่หมู่บ้านนี้บอกว่าข้างบ้านของคุณยาย ข้างบ้านเขาเป็นพ่อลูกกันนะครับตัวลูกเนี่ยชื่อเจมี่ชอบมาเล่นที่บ้านคุณยายบ่อยๆเล่นกับคุณยายบ่อยๆแต่ว่าระยะหลังคุณยายไม่ให้เล่นด้วย ไม่ใช่คุณยายไม่ให้เล่นด้วยคุณพ่อแม่ไม่ให้เล่นกับคุณยายแล้วเพราะว่าเจอคุณยายแกล้ง แต่คุณพ่อเองก็ยังเป็นเพื่อนบ้านที่ดีสังเกตว่าคุณยายหายไปแล้วหลายวัน ก็โทรศัพท์บอกตำรวจว่าไม่เห็นเลยคุณยายหลายวันแล้วนะ ตำรวจก็โทรไปบอกแม่บอกว่าช่วยมาดูหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นแม่ก็ชวนลูกพามาดูคุณยายปรากฏว่าคุณยายหายไปจริงๆหายไปไหนก็ไม่รู้ทุกอย่างยังในบ้านยังอยู่ ยังมีโพสต์อิทแปะไว้คุณยายนี่เป็นคนหลงๆลืมๆยังแปะไว้ว่า กาต้มน้ำต้องปิดนะอะไรเนี้ยวาล์วน้ำต้องปิดนะไอ้นู่นไอ้นี่ฉันชื่อเอ็ดนานะ ลูกสาวชื่อเค หลานสาวชื่อแซมนะครับ แปะไว้กันลืมทั่วบ้าน ลูกสาวก็เอะใจ แม่เนี่ยหลงหลงลืมลืมสเปะสปะ จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้สองคนนี้ก็เลย มาอยู่บ้านแต่ตัวแม่ก็ยังขับรถไปทำงานเมลเบิร์นอยู่นะครับแล้วก็อีกทั้งไปหาบ้านพักคนชราให้คุณยายให้คุณแม่ของเธอด้วย เรื่องนี้จริงๆแล้วถ่ายทำแค่สถานที่นี้ที่เดียวก็พอ ก็คือในบ้านหลังนี้ก็พอทุนต่ำมากครับพี่โอว่ารายได้2ล้านนี่ก็น่าจะคุ้มทุนนะจ้างดาราซึ่งโนเนม เราไม่รู้จักไม่รู้ว่าโนเนมหรือเปล่าอาจจะดังของออสเตรเลียก็ได้นะครับก็3คนเอง ผู้กำกับอีกคนผู้หญิงด้วยเรื่องนี้ผู้หญิงล้วน เกิร์ลกรุ๊ปเลยล่ะครับก็ คิดว่ายังไงหนังก็คงจะคุ้มทุนตอนนี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็ไม่ได้ดูเรื่องนี้ในโรงไม่ทันได้ดูนะครับก็รอแผ่นได้เพราะว่าเมืองนอกนั้นแผ่นออกแล้วหนังก็คงจะไปต่อในโรงภาพยนตร์ได้ไม่ไกลเท่าไหร่ก็แค่นี้แหละแต่ถ้าใครอยากอยู่ในโรงอยากไปซึมซับบรรยากาศอึมครึมก็ขอเชิญนะครับ หลังจากที่ลูกมาอยู่บ้านแม่ สักพัก เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ช่วยออกตามหาตามป่าตามเขารอบบ้าน ก็ ไม่เจออยู่ดีๆวันดีคืนดีสองคนนี้หลับไหลอยู่ก็พบว่ามันมีอะไรหลอนๆมีเสียงตึงตังตึงตังในบ้าน ก็มานอนด้วยกันในโซฟาแล้วคุณยายก็เข้ามาลูบผม แล้วพวกเธอก็ตกใจว่าเจอคุณยายยังมีชีวิตอยู่กลับมาแล้วก็ไม่ยอมบอกว่าไปไหนไปไหนมาทำอะไรที่ไหน ไม่มีใครรู้ ไม่บอกนะครับก็ หมอแจ้งว่า คุณยายเนี่ยสุขภาพดีแต่จะต้อง มีรอยช้ำที่หน้าอกและลำตัว แล้วก็ไม่บอกว่ารอยช้ำได้มายังไงแต่ขอให้ใครก็ได้ช่วยอยู่เฝ้าคุณยายสัก 2-3 สัปดาห์ตัวแม่เอง ไม่ค่อยจะอยากอยู่แม่ทำงานติดทำงานที่เมลเบิร์นแม่กับยายไม่ค่อยสนิทกันแต่หลานกับยายสนิทกันมากสอนดนตรีสอนเต้นรำสอนอะไรให้กันตลอดนะครับ เมื่อแม่ไปทำงานที่เมลเบิร์นแม่ไปหาอีเนี่ยอีโรง บ้านพักคนชราไม่ใช่โรงคล้ายๆโรงพยาบาล วิวสวยติดทะเลด้วยจริงๆฉากนี้ไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องเพียงแค่เรื่องมันสั้นนิดเดียวตัวละครน้อยมันจะยืดให้ยาวไปเท่านั้นเองนะครับหนังยาวแค่ชั่วโมงครึ่งแต่รู้สึกว่าโอ้โหยาวเหลือเกินทำไมจะต้องยืดยาวขนาดนี้เมื่อไหร่มันจะจบสักที ก็ มันยืดความหลอนออกไปเรื่อยๆเพื่อทำให้คนคุ้มค่าเงินที่ตีตั๋วมาดูมั้งครับระหว่างหลานสาวอยู่กับคุณยายหลานสาวก็ พบว่าคุณยายนี้แปลกประหลาดพอ ให้แหวน ให้ทรัพย์สมบัติแล้วอยู่ดีๆก็เอาคืนบอกว่านี่มันของฉันนะคุณยายกลายเป็นคนสองบุคลิกหลานสาวเริ่มกลัวแล้วพอแม่กลับมาแล้วทั้งคู่ก็เริ่มสังเกตว่ายายมีอะไรแปลกๆหลานสาวก็ไปถามกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็เลยบอกสิ่งแปลกๆตามที่โอเล่าให้ฟังต้นเรื่องทีนี้หลานสาวก็ คือเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่า ไอ้ลูกเพื่อนบ้านเนี่ยที่คล้ายๆ ปัญญาอ่อนออทิสติก ตามที่คุณยายเรียกนะครับพี่โอไม่ได้บูลลี่นะ ก็ แอบไปแอบซ่อนในห้องเก็บของซึ่งคุณยายเปลี่ยนล็อกหลานสาวก็เลยเข้าไปพอเข้าไปแล้วปรากฏว่า ในนั้นมันลึกลับซับซ้อนมากมันมีทางวกไปวนมาซึ่งไม่น่าเชื่อที่บ้านหลังเล็กขนาดนั้นจะมีทางมีห้องต่อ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 กันไปเยอะขนาดนั้นได้นะครับเอาแล้วมันลึกลับแบบเรื่องวิวาเรียมเลย หรือว่า มันจะเป็นมนุษย์ต่างดาว มันจะมีประตูทะลุมิติเข้ามา หลานสาวออกมาไม่ได้เสียงตึ้งตั้งทีนี้หลานสาวก็กลายเป็นคนที่หายไปแล้วเพราะว่าหาทางออกไม่เจอแล้วก็ไอเสียงตึ้งตั้งตึ้งตั้งนั่นแหละมันก็คือเหมือนกับเสียงตึ้งตั้งที่สองคนนี้มาตั้งแต่แรกที่คุณยายหายไป หรือว่าตอนต้นเรื่องคุณยายก็เป็นคนทำเสียงตึ้งตั้งนี้ในบ้านเหมือนกัน หลังจากที่คุณยายออกมาแล้วก็พบว่าคุณยายมีอาการเปลี่ยนไป ทีนี้หลานก็พบว่าคุณยายเปลี่ยนแม่ก็พบว่าคุณยายเปลี่ยนก็พากันหนีคุณยายก็ตามมาคุณยายเองเนี่ยเริ่มจะเลอะเลือนเริ่มจะกลายสองบุคลิกแล้วก็เริ่มฉีกเนื้อตัวเอง โอ้โห มันสยองมากครับ พี่โอ หรือพี่รามผู้ไม่กลัวผีเนี่ยยอมรับว่าหนังเรื่องนี้หลอนได้ใจแล้วก็มันชวนให้ติดตามจริงๆแต่ ต่อไปเป็นสปอยสำหรับคนที่อยากดูหนังเรื่องนี้จบแค่นี้พอนะครับแต่สำหรับคนที่อยากดูจนจบก็ดูคลิปนี้ต่อให้จบ แต่ หลังจากที่คุณยายเปิดเผยตัวตนออกมาแล้ว กลายเป็น อะไรล่ะ ไม่ใช่ผี เป็นสัตว์ประหลาดเป็น ET เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือผิวหนังคุณยายอ่ะมันเป็นของปลอมของลอกได้อ่ะครับ แล้วอยู่ดีๆคุณแม่ก็เกิดรู้สึกตัวว่าตอนแรกๆแม่ลูกบอกว่าอุ้ยนี่มันไม่ใช่คุณยายแล้วหนีกันเร็วพอจะหนีจริงๆ ก็เกิดอะไรอาวรณ์ขึ้นมาไปเจอเหมือนกับมนต์สะกดของหน้าต่างลึกลับในห้องในบ้าน ก็กลับเข้าไปหาคุณยาย กอดกันโอ้มันเราเป็นพวกเดียวกันนะลูกสาวก็กลับเข้ามาแล้วก็ กอดกันอีกกล้องก็โฟกัสไปที่คุณแม่ ว่าผิวหนังของคุณแม่นั้นมันก็มีชั้นในที่ฉีกขาดชั้นนอกฉีกขาดและชั้นในมันก็เหมือนกับผิวหนังของคุณยายที่เป็น ET นั่นเองหรือว่า3คนนี้คือเชื้อสายของ มนุษย์ต่างดาว หรือสัตว์ประหลาดหรือ สิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดในโลกนี้หรือโลกอื่นหรือมิติคู่ขนานใดๆดูจนจบแล้วก็ยังไม่เข้าใจแต่หนังเรื่องนี้ไม่ได้ปรากฏอยู่ในประเภทไซไฟก็คงจะไม่ใช่ มนุษย์ต่างดาว หรือจะให้พี่โออธิบายว่ายังไง พี่โอดูจบแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องนะครับว่าตกลงคุณยายเป็นใครเนี่ย แล้วเนื้อเรื่องบอกว่ากลับมาเยี่ยมผี มันก็ไม่ใช่อ่ะ ชื่อภาษาไทยก็ตั้งมั่วอีกแล้ว มันไม่ใช่ผี มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ มันหลอนก็จริง แต่พอหลังจากที่คุณยายเผยเนื้อเผยหนังออกมาแล้ว พี่โอรู้สึกว่ามันตลกแล้ว นี่หลอกให้เราดูจนจบ แล้วคนดูเองก็คงรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันนะ ว่าหนังเรื่องนี้หลอกคนดูให้ดูจนจบ พี่โอก็เลยเห็นว่ามันก็มีเหตุผลที่คนดูให้คะแนนหนังเรื่องนี้แค่นี้แค่ระดับ 5 กว่าๆ แต่นักวิจารณ์เองโอ้โหปลาบปลื้มชอบ นักวิจารณ์นะชอบหนังที่หลอกคนดูชอบหนังหักมุม ชอบอะไรแบบเนี้ย แต่พี่โอก็ให้คะแนนกลางๆนะครับ คือถือว่าหนังเรื่องนี้มันให้ความหลอน คือหนังให้ความสุขกับพี่โอมาตลอดชั่วโมง 15 นาที มันแค่ให้ความไม่สุขในช่วง 15 นาทีหลังแค่นั้นเอง หรือประมาณนั้นแหละครับ ก็ เอาเป็นว่าคะแนนสูงๆที่พี่โอให้มาตอนต้นเรื่องก็กดด้วยคะแนนต่ำๆตอนท้ายเรื่อง พี่โอให้คะแนนเรื่องนี้ไป 7 เต็ม 10 พอประมาณนะครับ ถือว่าเป็นหนังที่อยู่ในขั้นดูได้ดูสนุก แล้วก็ถ้าไม่คิดอะไรมากคืออ๋ออาจเราบางคนอาจจะอู้ดีจังเลยคุณยายที่สุดแล้วคุณยายเป็นตัวอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้แล้วไปค้น พยายามปกติแล้วไม่ชอบอ่านคำวิจารณ์ของคนอื่นนะครับ ตอนนี้พี่โอไปอ่านของเมืองนอก ปรากฏว่าเขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน แล้วเมืองนอกเขากดคะแนนมากกว่าเราอีก ก็ ดูสนุกสนุกครับขำๆ หนังสัปดาห์นี้เป็นอันว่า พี่โอชอบ Fate โอ้ย พี่โอชอบ Fate Stay Night ที่สุดขอโทษ ดูคุยเรื่องหนังผีทีไรนี่ทำกล้องหล่นทุกทีเลย งั้นคลิปนี้พอกันเท่านี้กันแล้วกันนะครับ ก็อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวสนุกกับภาษาไทยและ ของสะสมต่างๆ ก็มาเป็นเพื่อนเฟซกันได้ที่ facebook.com/nitithepok นะครับ กด ติดตามกดไลค์เพจ OKnitithep ด้วย และ กดติดตาม YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วย และไร้วีลแชร์ไม่มีเก้าอี้ มีแต่เก้าอี้นั่งธรรมดานะครับ ไม่มีเก้าอี้ล้อหมุน เจอกันในไลฟ์หรือคลิป ต่างๆ เจอกันในไลฟ์ประมาณเดือนละ 2 ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้ายังไม่เจอไลฟ์ใหม่คลิปใหม่ก็ย้อนกลับไปดูไลฟ์เก่าคลิปเก่าได้ครับ และ ท่านที่เป็นสมาชิก YouTube Premium หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่ดูคลิปพี่โอยาวๆได้หลายๆคลิปทุกวันเลยนะครับ พกป๊อปคอร์นหรือโค้กเข้าโรงหนังก็เอาออกมาทิ้งให้เขาด้วย เอาภาชนะออกมาทิ้งหรือสะสมก็แล้วแต่ พบกันในคลิปต่างๆครับสำหรับคลิปนี้พี่โอก็ขอจากไปอย่างงงงงด้วยกันนะครับ ถ้าใครดูก็งง ใครดูแล้วเข้าใจ ว่าคุณยายคือตัวอะไร ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างอย่างสุภาพด้วยนะครับ เราไม่ว่าคนที่เห็นต่างว่าโง่นะครับ คืออย่ามาว่าพี่โอนะ <laughs> ไม่งั้นพี่โอลบเม้นต์ ก็พบกันในคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ